ข่าวดีสำหรับนักเดินทาง กรมทางหลวงได้ประกาศว่ามอเตอร์เวย์ M แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่-กาญจนบุรี จะเปิดให้ประชาชนใช้ฟรีทุกวันและทุกด่าน แต่ทราบหรือไม่ว่าการเปิดใช้งานนี้เป็นการทดลองให้บริการที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป การทดลองให้บริการนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับประชาชนในการทดสอบเส้นทางใหม่และเดินทางไปยังภาคตะวันตกอย่างสะดวกรวดเร็ว กรมทางหลวงจะให้บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และรองรับรถยนต์กระบะตู้บรรทุกและรถบัสโดยสารทุกประเภทที่ใช้มอเตอร์เวย์ได้ แต่ที่น่าสนใจคือความเร็วสูงสุดในช่วงการทดลองให้บริการจะจำกัดไว้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถพ่วงจะจำกัดความเร็วไว้ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางในช่วงก่อสร้างและทดสอบระบบ กรมทางหลวงคาดว่าจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบรวมถึงการเก็บค่าผ่านทางในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยความเร็วสูงสุดที่ใช้ได้จะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามว่าการเปิดใช้งานจริงจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมประชาชนสามารถติดต่อสายด่วนกรมทางหลวงได้ที่ หนึ่งห้าแปดหก ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์กรมทางหลวง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดการเปิดใช้งานมอเตอร์เวย์นี้อาจมีผลกระทบต่อการจราจรและเศรษฐกิจในพื้นที่ใกล้เคียงมีคนคิดว่าจะเป็นผลดีในการเชื่อมต่อเมืองใหญ่แต่บางคนก็มีความกังวลเกี่ยวกับการจราจรและความปลอดภัยคุณคิดอย่างไรมาแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย